เฮ้ยนี่แกเป็นใคร แกอะไรเป็นใครฮะ แกอะไรเป็นใคร แกเป็นใครเนี่ย แกอะไรเป็นใคร ฮะ แกอะไรเป็นใคร แกอะไรเป็นใครฮะพวกนี้นี่ ไม่ตาเดินมันเหมือนเราเลย ไอ้ จะสู้ด้วยแล้วนี่เลย เฮ้ยเราชวนฉันเหรอ ไป ตาย เฮ้ย ว้ายมันตายแล้ว เฮ้ยทำไมพวกนั้นมันสวยกว่าเราไม่แตงโม ไม่นะแตงโมสามมิติเมื่อกี้แกว่าไงนะ แกอย่าสนเลย เย้ ตัวฉันหักพุ่งเร็วไปจะตัวหักไง โอ้ยฉันสู้ด้วยอย่า
พูดเอาอะไรนักหนา
แกต้องพูดนะแม่ ก็ไม่ได้ยินแล้วฉันช่วยถอยหลังว้านี่ ตัวฉันอ่อนแล้วนี่นะแก ไปไป ไป ไปนะเว้ย อยากสู้กับฉันใช่ไหม ได้โอ้ย ไม่นะโอ้โห โอ้ยแกสู้สิไม่ ไม่โอ้ยแขนฉันเฮ้ยหนูเนี่ยแกแขนฉันเอ้ย ไป เฮ้ย
เกมหากระดูก
เอาได้ฉันไปช่วยนะ ไม่นะติดโอ้ยแกออกไป
เราเกมหากระดูก
เฮ้ยแกหนูนี่ อย่า นี่ โอ้ย อย่า ไปลุกไปสิจะช่วยสู้เองไม่โอ้ย มือฉัน
เกมหากระดูก
ไม่นะ เพื่อน เฮ้ย โอ้ ตัวฉัน
เกมหากระดูก
อุ้ยแก นั่นแน่แก นี่แน่
ดูเลย
นี่แน่ ว้าโอ้ยส้มตายแล้วนี่เพื่อน อีโอ้ยแกจะเข้ามาเหรอไม่แน่ กูด ว้า ออกไปเว้ย กูดว้า อุ้ยออกไปจากตัวฉันเลย ไม่นะ จะไม่ยอมแพ้หรอกแกไอ้สามมิติจะได้ยินอยู่
สามมิติ
เฮ้ยไม่นะเพื่อนฉัน
สาม
ไม่แกไม่รอหรอกนี่ ไม่เพื่อ โอ้ยเหลือเราสองคนเลยเหรอ อุ้ย แกรอดเลย โอ้ ฉันไม่ยอมตายไม่ตายก็ต้องตายยอดไม่แน่
เฮ้ยมันอัปเดตใหม่
ไม่ เฮ้ยแก
อัปเดตใหม่หรือเปล่า
โอ้ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ฉันยังไม่ตาย อุ้ยแก
ตัดน้ำตัดน้ำ
อุ้ย ฉันไม่ยอมตายง่ายๆหรอก นี่แน่ นี่ ตายซะเฮ้อหัวฉัน
มันมีอะไร
โอ้
อัปเดตใหม่เนี่ย
โอ้ โอ้ยแกคิดว่านะว่าแกจะชนะสามมิตินะฮะ แกมาสู้กับฉันนี่มา
แกแหละไปสู้กับฉันเพราะฉันตัวใหญ่
อุ้ย ตายแน่โอ้ย เฮือ เฮือ โอ้ โอ้ยโอ้ยชนะแล้วเนี่ยโอ้ย เกือบไป โอ้ย